สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับแม่หง แม่หงครับ แกฝันเห็นในหลวงร.10ครับ แล้วก็เกี่ยวกับเลขครับ คือเลข 806 860 ตัวเดียวเม็ดเดียวเลยครับ แม่หงแกฝัน ซึ่งเลขออก 06 ตรงเป๊ะเลยครับ แม่นมาก มื้อนี้ครับ แม่หง เราก็ฝันเห็นในหลวงร.10อีกแล้วครับ ตัวเลขเนี่ย ผมเบิ่งแล้ว ผมแทบแบบบุ้ย ขนคิ้งลุกเลยครับ หรืออาจจะมาก็ได้ไหมงวดนี้เนาะ ก่อนอื่นครับ ก็ต้องขอขอบคุณแม่หงครับ ที่ว่า อุดหนุน ตุ้มมงคลกับผมไป 2 ตุ้ม <coughs> แล้วก็เอาไปเสริมดวงไปบูชา ช่วยผมอุดหนุนครับ เอาไปอุดหนุน ตอนแรกผมก็ว่า ผมจะให้ซื่อๆได้ ผมจะให้ฟรีๆครับ ในฐานะที่ว่าแม่เล่าความฝันให้ผมฟังตลอดเลย แม่ว่าแม่ไม่เอา บ่เอาเหมือนกันครับ แต่ถ้าจะให้ฟรีๆแม่ไม่รับ เราก็เลย ผมเสียใจได้ผมก็ให้ซื้อบ่ได้เนาะ เราก็เลยอุดหนุนผมไป2ตุ้ม ตุ้มมหามงคลหลวงปู่สวง แกก็ว่าเด้ มีของดีก็บ่บอกกันแน่นอว่าซั่น รักเงียบไปผู้เดียว คือ บางเทื่อมันก็ อยู่กับช่วงเวลาเหมือนกันครับ แต่ว่า บ่สู้เราดอก เราก็ถูกเลขมาเหมือนกันครับ แม่หงแกก็ถูกเลขบ่อยเหมือนกัน อันนี้แกก็อุดหนุนแล้วก็เอาไปบูชาเพื่อเสริมดวงเพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภอย่างอื่นหลายๆอย่างแล้วว่าครับ ขอขอบคุณอีกรอบนึงครับผม แม้แต่ว่าคนที่ทักมาเล่าฝันเนี่ย ตอนแรกผมจะให้เพิ่นต่างหาก แต่ว่าทุกคนครับกลับไม่รับของผมเลย บ่รับฟรีๆครับ ทุกคนจะขอเช่าอุดหนุนผม ทุกคนเลยครับ ผมเนี่ยแทบอยากจะร้องไห้ แบบบ่แม่นร้องไห้ครับ ก็คือน้ำตามันซึมไหมน้ำตาซึมแบบ น้ำตามันสิไหล คือความตั้งใจของผมเนี่ยคือนอกจากที่ว่าผมจะ สุ่มแจกให้20ท่านแล้ว ผมยังจะให้คนที่ทักมาเล่าฝันให้ผมฟังเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนน่ะ ฟรีๆ ในฐานะที่ว่าเล่าความฝันให้ผมที่ผ่านมาเป็นปีเป็นปี ผมอยากให้ตอบแทนน้ำใจนะ แต่สุดท้ายครับ แต่ละคนที่ว่าผมพูดความฝันด้วย เอาความฝันมาเล่า ไม่มีใครรับกับผมสักคนครับ แต่จะขออุดหนุน แต่จะขอช่วย จะเอาไปเสริมบารมี เสริมโชคเอง ไม่ บ่มีไผแบบ ออกปากได้กันเลย ถ้าให้ซื่อๆเนี่ยสิบ่บอกฝันให้ผมฟังต่อ เบิ่งซะครับ แต่คนที่ผมสุ่มแจก อันนั้นคือผมอยากให้ด้วยใจนะให้ด้วยใจ <coughs> เพิ่นอาจจะเข้าใจผมก็ได้นะครับ คนที่ว่าทักความฝันมา ก็ขอขอบคุณแม่หงครับ ที่ว่าอุดหนุน เช่าบูชากับผมไป แกบอกว่ามีของดีก็มาบอกแม่แน่เนาะ ซุ่มไว้แต่ผู้เดียวมาหลายปี ผมก็บ่ฮู้นะครับว่าจะดีหรือบ่ดี บางเทื่อมันก็บอกบ่ถืกนะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับคน คนที่ได้ไปครับ คนที่ ได้ไปเนี่ยคือผมจะมี คำบูชาอาราธนาเกี่ยวกับของหลวงปู่อยู่ด้านหลังนะครับเนาะ ทุกอย่างครับ ได้ไป ให้ทุกคนไปเบิ่งก็ได้ มื้อนี้ครับ เหมือนที่ว่าใครที่ทักมามีโอกาสได้รับลุ้นเหมือนกันนะครับ บ่แม่นว่าไม่มีโอกาสได้ หรือใครที่ได้คือ หรือใครที่ว่ากลัวไม่ได้ ก็ลองทักมาสอบถามกันเลยครับ แต่ที่แน่ๆครับ แต่ละคนที่ทักมา คนที่นำความฝันมาเล่าเนี่ย ทุกคนทักมา แล้วก็เล่าความฝัน แล้วก็เช่าไป แทบจะทุกคนเลยครับ มีแต่คนละ 2 ตุ้ม 3 ตุ้ม 2 ตุ้ม 3 ตุ้ม เพียบเลย <coughs> มื้อนี้ แม่หงเพิ่นฝันเห็นในหลวงร.10 ซึ่งพระองค์ท่านครับ เสด็จมากับรถยนต์ของพระองค์ท่านนะครับ เบนซ์สีครีมคันหนึ่ง แม่หงเห็นทะเบียนรถครับ เต็มๆเลย แต่แม่หงจำไม่ได้ว่าพระองค์ท่านเสด็จมาด้วยรถน่ะ แต่ไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนั้นคือเป็นสถานที่ไหน แต่แกจำไม่ได้ว่ามันเป็นเหมือนกับ วังหรือว่าวัดพระแก้วนี่แหละ แกจำไม่ได้ แต่คลับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนจะเป็นวังหรือหยังนี่แหละ คือขออภัยแม่หงแกจำไม่ได้ว่าเป็นที่ไหน แต่รู้แค่ว่าตัวเองเนี่ยคือยืนอยู่หน้ารถ ตรงที่พระองค์ท่าน เสด็จมาแล้วก็ลงจากรถ แล้วก็เห็นพระองค์ท่าน แล้วแม่หงแกก็ยืนแล้วก็ ก้มลงกราบ ทะเบียนรถครับ เห็นจังๆคาตาเลย ทะเบียนรถ 908 908 ครับ ทะเบียนรถจังๆเลย งวดเมื่อกี้ครับ ฝันได้ 860 งวดนี้ฝันได้ 908 มันแทบจะตัวเดียวกันเลย งวดเมื่อกี้ออก 06 หรืองวดนี้จะออก 08 หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ที่ว่าผมเอาความฝันมาเล่าครับ จะเป็นเลขบนนะ จะเป็นเลขบน แต่ว่ามื้อนี้ ผมก็คิดว่าส่วนใหญ่ที่ว่าผมเอาความฝันของแต่ละคนมาเล่า ก็จะเป็นเลขบนอีกครับ นี่คือความฝันของแม่หง เพิ่นพาผมคุยเรื่องอื่นหลายอย่างครับ ผมก็พาบอกเรื่องอื่น ลาวก็พากันบอกกับฝันของผมแป๊บเดียวเนี่ยแหละ ปกติถ้าหากว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับของมงคลเนี่ย สิบอกแต่ฝัน ผมก็พยายามสิถามฝันนู่นนี่นั่นยาวบ่สินะ ยาว แต่ทุกวันนี้ครับ ตอนเนี้ยพากันบอกเรื่องตุ้มมงคล ตุ้มมงคล เรื่องของมงคล เรื่อง โชค เรื่องดวงไปซั่นครับ เรื่องถือเลขถือหวยไปซั่น ความฝันบอกให้ผมฟังแป๊บเดียวบัดนี้ ผมก็จะขออภัยครับ ถ้าหากว่าผมนอกเรื่องนอกทางหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าลาวก็บอกกับคนให้ผมฟังสั้น ผมก็บอกความฝันให้ทุกคนฟังสั้นเหมือนกัน จริงๆแล้วก็อยากเล่าความฝันให้สั้นๆนั่นแหละครับ พอทุกคนพอจะได้เข้าใจนะครับ แต่อันนี้อาจจะออกนอกลู่นอกทางหน่อยหนึ่ง แม่หงครับ ลาวเป็นคนอุบล แต่แม่หงไปได้ ครอบครัวแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับบางคนอาจจะรู้เนาะบางคนอาจจะรู้ว่า <coughs> แม่หงเราอยู่ไสบางคนอาจจะไม่รู้ครับ บางคนอาจจะเข้ามาใหม่ ก็ไม่เป็นไรครับ ความศรัทธาครับมันบางเทื่อมันก็มาแบบ เส้นบางๆกับความงมงาย หลายคนครับว่าผมงมงาย ว่าผมบ้าเพ้อเจ้อ ไร้สาระเอาอีหยังนอไม่เฮ็ดของมงคล ผมไม่รู้หรอกครับว่าผมเพ้อเจ้อหรือว่าผมงมงายผมก็บ่ฮู้หรอกครับแต่ว่า ผมถือมาเกือบ5 ปีเนี่ย มันก็มีอะไรแปลกๆมันทำให้ผมพอได้โชคเนาะพอได้ลาภหน่อยนึงครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมถือ มันอาจจะถึงเวลาก็ได้ ถ้าหากว่าผมบ่ฝันแปลกๆผมอาจจะบ่ได้เฮ็ดก็ได้ผมก็อาจจะยังอยู่ในหิ้งบูชาผมอยู่ก็ได้ครับ นั่นแหละ ผมฝันเลยผมก็เลยได้มาเฮ็ดตัวนี้แหละ <coughs> จะ บางคนครับที่ว่าเคย ดูว่า ปีแรกๆที่ว่าผมเคยไปกระท่อมหลวงปู่สวง แล้วก็หลังๆมาเนี่ยผมก็ถูกเลขบ้างเลข หลายคนครับสังเกตว่าช่องผมเนี่ยเป็นเลขที่เข้า3ตัวบ่อยมาก คือผมไม่ได้ พูดลอยๆนะผมไม่ได้พูดออกจากปากว่าผมโม้หรือผมคุยนะ ช่องผมเขาเลข3ตัวเด้อบ่อยแห้งผมไม่เคยพูดนะแต่ว่ามีทุกท่านครับที่ว่าคอมเมนต์น่ะจะเอ่ยปากว่าช่องของกบนาเนี่ยเลข3ตัวจะเข้าบ่อยมาก และก็เข้าจริงๆนะครับเข้าจริงๆ ซึ่งผมก็ได้แนวทางความฝันของแต่ละคนนะครับมาเล่า แล้วก็นั่นแหละคือผมถูกเลขถูกอะไรมาบ่อยๆ ถูกมาหลายงวดซ้ำๆสินะครับแต่อาจจะเป็นเพราะโชคอะไรบางอย่างก็ได้หรืออาจจะมีอย่างดลบันดาลใจให้ดลบันดาลให้ถูกเลขอะไรครับนี่อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ที่ว่าผมถือมาผมก็เลยว่าจะให้ทุกคนแบบลอง เอาไปเสริมดวงดูครับเสริมดวงทั้งทำมาหากินค้าขายหรืออย่างอื่นก็ได้เฮ็ดธุรกิจอย่างอื่นก็ได้ครับลองเบิ่งนะไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงโชคก็ได้ อย่างเช่นว่าขับวินมอไซค์สิลองถือเบิ่งลองสวดลองหยังเบิ่งครับแล้ว อาจจะขับวิน ได้เที่ยวเดียว แต่วันนั้นได้ทิป 2-3 พัน มันอาจจะมีอะไรแปลกๆก็ได้เขาอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของอยู่ในตลาดแล้วเงียบมาก แล้วจู่ๆขายของไปเลยแล้วเราเก็บกระเป๋าตังค์ได้แล้วเขาตามหา ที่ไหนได้ครับ เขาอาจจะให้สินน้ำใจเป็นอย่างอื่นเป็นมูลค่าที่ว่าประเมินค่าไม่ได้ เห็นไหมครับมันอาจจะมีอะไรแปลกๆก็ได้โดยที่เราไม่รู้ครับ คือความศรัทธาครับมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แค่เรานึกถึงแล้วมันก็อยู่ที่ใจเชื่อผมครับอันนี้คือผมถือมาแบบนี้ ขอบคุณแม่หงและก็ขอบคุณทุกคนหลายๆครับผม